สวัสดีค่ะ สวัสดีสวนทิวหนองหวายรายงานตัวค่ะ มื้อนี้มาถ่ายบรรยากาศยามค่ำๆ ค่ะ ค่ำแล้วเด้อค่ะ สิ 2 ทุ่มแล้วค่ะ ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำกันเนาะค่ะ ไฟหลายๆ อยู่นี่ก็ไฟอยู่สวนทิวหนองหวายนี่ละจ้า บ่แม่นไฟเพื่อนบ้านดอกค่ะ เพราะว่าเพื่อนบ้านก็อยู่ไกลกันเติบอยู่เนาะค่ะเนาะ ก็เลยอยากถ่ายบรรยากาศยามค่ำๆ ให้พี่ให้น้องเบิ่ง นี่ล่ะค่ะ โต๊ะกินข้าวนั่งชิลๆ พอดีว่ามื้อนี้เนาะค่ะ มาเฮ็ดอยู่หน้าบ้าน เอาดาวกระจายมาปลูกอยู่หน้าบ้านค่ะ นี่ หญ้าก็บ่ทันได้ถิ่มดอกค่ะ ขุดกองไว้ก็อีกมื้ออื่นเช้าพุ้นละจ้า จั่งสิได้เอาไปถิ่มค่ะ พู้นไฟไกลๆ พุ้นน่ะ ไฟบ้านพ่อลุงเนาะค่ะ แสงลิบลีลิบลีอยู่พุ้นค่ะ แต่ว่าอยู่ขอบๆ ข้างๆ ก็อยู่ไกลกันค่ะ นี่ล่ะค่ะ ดีพาย่างเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ถ่ายให้เบิ่งแบบเรียวๆ กันเลยเนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะ พอดีว่าหม่องนี้ไอ้พ่อใหญ่ลาวเอาดาวกระจายมาปลูก ทีนี้แม่บ้านก็เลยกลหลุมให้มันกว้างกว่าเก่าค่ะ เสร็จแล้วก็เลยเอาดาวกระจายมาปลูก เพื่อให้มันเป็นซุ้มต่อไปเนาะค่ะ มีรถมาพี่น้อง โอ้ รถหลวงพ่อค่ะ หลวงพ่อวัดบ้านใกล้ๆ นี่แหละค่ะ วัดบ้านดู่เนาะค่ะ เพิ่นไปธุระมาละเบิ่งทรง นี่ค่ะ รถตู้ประจำตำแหน่งเนาะ นี่ค่ะ ว่ากันต่อเนาะค่ะ มีเซฮัลโหลเพื่อนบ้านไกลๆ ปู๊นอีกไฟหนึ่งค่ะ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งอีกเนาะ นี่ค่ะ นี่ ปลูกเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ หดน้ำเรียบร้อยแล้ว ถ่าให้มันเกิดมาแซมกันนี่ล่ะจ้า พุ้นต้นเมอร์รี่คริสต์มาส เตาย่างของเราอยู่จุดเดิมเนาะ พ่อใหญ่ก็เฮ็ดที่ครอบที่งุ้มไว้ ฝนตกก็บ่ย้าน พี่น้องไปมากะนี่ล่ะค่ะ ก็เอาปลาจากสาของเฮานี่ล่ะค่ะ ตัวน้อยแน่ ตัวใหญ่แน่ เอามาเผากินกันเนาะ บ่ได้ซื้อได้หา ผักก็อาจจะได้ซื้อบางชนิดเวลาอันใดเฮาบ่ได้ปลูก นี่ค่ะ ตรงนี้ก็สิหม่องกินข้าวยามมื้อแลงยามมื้อเช้า บางเทื่อมันเปลี่ยนบรรยากาศก็พุ้นล่ะค่ะ อุ้ย แมงเม่าพี่น้อง แมงเม่า อย่าว่าไอ้แม่บ้านเว้าบ่ไพเราะเพราะพริ้งเด้อค่ะ แมงเม่าขี้หมาติเขาเอิ้น <laughs> บัดอยู่ไฟมันบัดบ่ไปตอมเนาะ แปลกเนาะ นี่ค่ะ กินข้าวกินน้ำแล้วล่ะเนาะค่ะ เอาดิพาย่างไปเบิ่งหลังบ้านค่ะ ไปเบิ่งสวนหย่อมหลังบ้าน นี่ค่ะ บรรยากาศตอนค่ำคืนที่สวนทิวหนองหวาย ถ้าผู้บ่เคยอยู่ก็อาจสิย้านแหน่อยู่ล่ะค่ะ แต่ว่าแม่บ้านก็อยู่มา 20 กว่าปีแล้วเนาะ อยู่ตั้งแต่บ่ทันได้มีไฟพู้นล่ะค่ะ แล้วก็มาพ่วงไฟ พอพ่วงไฟแล้วก็พอดีเป็นยังบุญยังคุณคือจั่งเคยเว้าให้ฟังล่ะค่ะ เพิ่นไฟ กรมไฟฟ้าเพิ่นเนาะ เพิ่นได้ขยายเขตออกมาให้ พอดีว่ามีบ้านอยู่ 10 กว่าหลัง แต่ว่าก็บ้านใกล้ๆ กันนะคะ พู้นนะคะ ไฟหม่องหั้นบ่แม่นไฟเพื่อนบ้านดอก <laughs> ไฟสวนหย่อมของพ่อใหญ่เพิ่นเนาะค่ะ ได้พาย่างไปเบิ่งภูเขาน้อย ลาวติดไฟไว้หมดละค่ะเนี่ย นี่จ้า ภูเขาน้อยเนาะ กำลังเริ่มปลูกหญ้าค่ะ อู้ แสงไฟอยู่ไกลๆ พู้น พี่น้องเห็นบ่ค่ะ กับเพื่อนบ้านนี่ล่ะค่ะ แต่ว่าอยู่ไกลกันเนาะ เพิ่นเปิดไฟไว้ให้งัว เพิ่นก็นอนนาคือกันนี่ล่ะค่ะ แต่พอดีว่าไฟบ่ทันได้ฮอดลาว ลาวบ่ทันได้พ่วงต่อไปค่ะ นี่ ภูเขาน้อย สระน้ำของเรา โครงการกะน้ำแห้งนี่ล่ะค่ะ น้ำแห้งนี่ก็สิได้ซื้อผ้ายางมาปูเอาไว้ให้ลูกสาวเล่นเนาะ สงกรานต์ก็บ่ไปไสดอกค่ะ ปีสงกรานต์นี่ก็สิให้ลูกเล่นอยู่นี่ล่ะ นี่ค่ะ เป็นตาอยู่อยู่เด้พี่น้องค่ะ มืดจักหน่อยเนาะ แต่ก็บ่ย้านดอกค่ะ จ้า แม่กำลังถ่ายยูทูบให้เพื่อนๆ ดูอยู่ค่ะ ลูกสาวเซฮัลโหลเนาะค่ะเนาะ นี่ นี่แหละจ้ะ ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งนำกัน ฟังเสียงจิ้งหรีด นี่ก็หม่องนั่งค่ะ หม่องนั่งพ่อใหญ่ลาวมักมานั่งค่ะ แต่ว่าแม่บ้านน่ะบ่ค่อยได้มานั่งดอก <laughs> มันบ่มีเวลา นี่ล่ะค่ะ ดอกไม้ของเฮาก็บานสดชื่นอยู่ <laughs> เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งเพื่อนบ้านอีกก่อนเนาะ หม่องหั้นกับเพื่อนบ้าน พู้นกับเพื่อนบ้าน หม่องไฟพู้นๆ กะของพ่อลุงเนาะ ได้ถ่ายให้เบิ่งอีก พู้นไกลๆ พี่น้องคะ เห็นบ่ สองดวงไกลๆ พู้นน่ะ กะอีกสองหลังเด้อค่ะ เพิ่นก็อยู่นาคือกัน เพิ่นก็มีไฟคือกัน เพิ่นก็อยู่ประจำเลย อยู่แบบเป็นบ้านของเจ้าของเลยนี่แหละค่ะ นี่ แต่ว่าถ้าไฟรอบไปนี่กะ ไฟนาพ่อลุงกับไฟอยู่ไอ้พ่อใหญ่ลาวต่อไปเนาะ ต่อไปให้ปลา นี่จ้า โซฟา ค่ะ นี่ละ ถ่ายบรรยากาศตอนค่ำคืน ผู้เสียงลูกสาวแจ๋วๆ เนาะค่ะเนาะ เป็นจั่งใดค่ะพี่น้องคะ เป็นตาย้านบ่ บ่ย้านดอกเนาะค่ะ อยู่ตรงที่เรารัก อยู่ตรงที่เรามีความสุขมันก็ไม่น่ากลัวละค่ะ คนสมัยนี้ก็บ่ได้ใจร้าย บ่ได้มาทำลายร่างกายกันขนาดนั้น เพราะเฮาบ่ได้มีศัตรูกับผู้ใด จิตใจเราบริสุทธิ์ก็โอเคแล้วเนาะค่ะเนาะ ตั้งแต่อยู่มานี่ก็ดีอยู่ค่ะ ภาพมัวบ่ค่ะ จั่งใดคลิปนี้กันนี่ล่ะค่ะ ถ่ายบรรยากาศยามมื้อแลงให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ ยามค่ำๆ จั่งใดก็ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้สวนทิวหนองหวาย สวนน้อยๆ หม่องนี้นำแหน่เด้อค่ะ นี่ล่ะค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ที่รับชม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ